เปิดเผยโมเมนต์สุดน่ารักที่ทำให้หัวใจแฟนๆ พองโต อีแชมิน และรยูดาอินโพสต์ภาพเค้กวันเกิดเหมือนกันแป๊ะจนชาวเน็ตแซวหนักว่าเป็นคู่รักลับแบบไม่ต้องพูดเยอะ นี่มัน Lovestagram ชัดๆเลยล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญธรรมดา และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปเสียสนิท มาดูกันให้ละเอียดดีกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมารยูดาอินได้อัปโหลดภาพเค้กวันเกิดของตัวเองบนอินสตาแกรมอย่างน่ารักน่าดูเธอฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบห้า ปีด้วยเค้กที่มีเทียนเลข ยี่สิบห้า สีดำโดดเด่นรอยยิ้มสดใสและท่าทางขี้เล่นของเธอทำให้แฟนๆประทับใจกับความเป็นธรรมชาติและพลังงานวัยรุ่นที่เต็มเปี่ยมแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเค้กก้อนนี้ดูเหมือนกับที่อีแชมินเคยโพสต์เพื่อฉลองวันเกิด ยี่สิบห้า ปีของตัวเองเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนเลยล่ะและยังมาจากคาเฟ่เดียวกันอีกด้วย งานนี้จึงกลายเป็นการแสดงความสัมพันธ์ที่อบอุ่นแบบไอ ไม่ต้องอธิบายมากแต่ทุกคนเข้าใจได้ชัดเจนว่ามันคือโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความหวาน เพื่อให้เพื่อนๆที่เพิ่งรู้จักคำว่า Lovestagram เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ Lovestagram คือคำที่ใช้เรียกโพสต์บนอินสตาแกรมที่ดูเหมือนคู่รักกำลังแสดงความรักกันแบบเนียนๆโดยไม่ต้องพูดตรงๆมันอาจเป็นการโพสต์ภาพอาหารเดียวกันสถานที่เดียวกันหรือแม้แต่เค้กวันเกิดแบบนี้ซึ่งมักทำให้แฟนๆตื่นเต้นและคาดเดาเรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกับคู่ดาราอื่นๆที่เคยทำแบบนี้เช่นคู่รักในซีรีส์เกาหลีที่ชอบแชร์ภาพคาเฟ่รักเดียวกันเพื่อสร้างบรรยากาศโรแมนติก อีแชมินและรยูดาอินไม่เพียงแต่เกิดในปีเดียวกันแต่ยังเลือกเค้กจากคาเฟ่เดียวกันจนถูกชาวเน็ตเรียกว่าเค้กคู่รักที่ซ่อนความหวานแบบเรียบง่ายงานนี้แฟนๆพากันบอกว่าเป็น low-key Lovestagram หรือการแสดงความรักที่ไม่หวือหวาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและยังยกให้ทั้งคู่เป็นหนึ่งในคู่รักดาราที่เคมีเข้ากันอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดในวงการเกาหลีใต้เลยทีเดียว วันเกิดปีที่ ยี่สิบห้า ของทั้งสองคนได้กลายเป็นอีกหนึ่งความน่ารักที่แฟนๆจดจำไม่ลืมกับเค้กคู่และคาเฟ่เดียวกันที่เหมือนจะบอกใบ้ว่าความรักของพวกเขาลงตัวขนาดไหนชาวโซเชียลพูดถึงไม่หยุดและหลายคนเห็นตรงกันว่าเป็นโมเมนต์ Lovestagram ที่น่ารักเกินต้านจริงๆแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างบางคนอาจคิดว่านี่เป็นแค่บังเอิญธรรมดาเพราะทั้งคู่เกิดปีเดียวกันและชอบคาเฟ่เดียวกันแต่คนอื่นๆอาจมองว่าเป็นการวางแผนเพื่อส่งสัญญาณความสัมพันธ์ลับๆคุณคิดอย่างไรมันเป็นการยืนยันว่าพวกเขาคบกันจริงหรือเปล่าหรือแค่ความบังเอิญที่แฟนๆตีความเกินไปและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามการที่ทั้งคู่เลือกเค้กเหมือนกันอาจสะท้อนถึงความสนิทสนมที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดแต่ก็อาจเป็นแค่การแชร์ความชอบเดียวกันเท่านั้นเองแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิครับคุณเอ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตีความนี้มันน่าสนใจจริงๆที่โมเมนต์เล็กๆแบบนี้สามารถจุดประกายการถกเถียงได้ขนาดนี้ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจบริบทมากขึ้นนะครับอีแชมินและรยูดาอินได้พบกันครั้งแรกในซีรีส์ Crash Course in Romance ก่อนจะเปิดเผยความสัมพันธ์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยอีแชมินเพิ่งเสร็จสิ้นการถ่ายทำซีรีส์ Bon Appetit Your Majesty ซึ่งได้รับคำชมจากแฟนๆ ในการแสดงบทอีฮอนอย่างยอดเยี่ยมส่วนรยูดาอินที่มีผลงานในซีรีส์ สิบแปด Again Crash Course in Romance และ Pyramid Game กำลังอยู่ในช่วงพิจารณารับบทนำในซีรีส์เรื่องใหม่ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้นของทั้งคู่ในวงการบันเทิงเกาหลี